ข้าจ่อก,กระตักน้ำเสร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะข้าจ่อกสีหามแบบนี้เนาะทุกคนตอนนี้ก็บฮอดคิวน้องดีเล่ก็มาอีกนะทุกคนความลุกลุกฟิวหนำแล้วเนาะทุกคนเนาะเนื้อตรงน้องดีไปให้แล้ว กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องดีกะสิมาอัปเดตส่วนน้องดีนะทุกคนว่าห่อใส่แล้วผักเป็นยังไ,ไงไบบเหรือเบบดแล้วนะทุกคนและกาซีเบิงมักแต่งนะทุกคนซีไฮพี่พีเฟซีไปเบิงเนาะ ก่อนอื่นน้องดีกัสิเก็บผักก่อนน้องทุกคนราวว่าจากหน่อยน้องดีกับสีแ่งกินนะทุกคนตอนนี้น้องดีกันึ่งข้าวเส,ส้นเป็นหรีรยบร้อยแล้วจากหน่อยอน้องดีเหดด็ดเบียกแล้วเบียกอืกนนอนอออก่นแล้วนาะน้องดีคอยสิแ่งกินแต่จังกินข้าวเลยนะทุกคนนี่ก่อนอื่นน้องดีกัสิเก็บผักบัวนี่เลยนี่ก็คือผักบัวของเราว้าวงามนะผักบัวก็งามงาม กระซิเด็ดใบมันเนาะทุกคนใบพักบัวนะบางคนเขาจักเลยตัดตัดเอาเนาะไม่ต้องดีสิ่คอยเด็ดเอาอยู่บ้านต้องดีกับอากาศยังหนาวหนาวนลทุกคนลมลมแถลมว่า น้องดีสิแต่งกินมื่อนี้เหมือน,นเมนูาอาซีนหัวนะทุกคนซีนหัวที่นัวตายไม่น้นนะทุกคนก็ยังบ่เบิดเทือก็เลยสิเฮ็ดกิ่นเนาะ หน,น่อยน้องดีกับซีหดนานกับบัวแนเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้น้ำกรบบมีและมันแห้งนะทุกคนยูบานน้องดีรักนนำค่อนข้างยากนะทุกคนเพราะว่านังบมัมีน้ำปราป้าใส่นะทุกคนยังไม่มีตังคันมีน้ำปราป้าใส่กับคือสิได้กินผักลายายางอยู่นะทุกคนแต่ว่าขั้นว่าซีเหตต็ดแบบว นั่นผักลายขนาเห็ดกว้กวงางๆขนาดการคือสิแบบคนหนำบอลร้อนขนาดบอลไวเนาะทุกคนเพราะว่ามันไหลโูดบกบระบอกไอ้เนาะเอากระสีเอาสนีพอเนาะทุกคนบัดอยากเ็ดแล้วก็สิมาเก็บเองโอเคทุกคนเดี๋ยวน้องดีกระสีไปตักน้ำเลยเนาะนี่คือน้ำน้องดีเนาะน้องดีสิอยู่ตุ๊กเดียวเนาะเพราะว่าชองตุ๊กบ่อย นี่ทุกคนตอนนี้น้องดีก็หอดอนามาดานนะทุกคนบอนทีน้องดีสีตักนะทุกคนนี่ตอนนี้อยู่บ้านน้องดีก็คือเย็นแหงนอะนและ้กะ็ลมพัดบางแห้งหนึ่งเป็นบอไมมมันตีงนะ้ะทุกคนเนาะแบบลมโขดแห้งแหงอีล,อลีทุกคนเบิ้งฝาก็ คุณนะทุกคนเบิ่งบรรยากาศทุกคนก็คือหนาวแหงนะเนาะทุกคนแล้วก็ฝนตอนขัน้นตอนสั้นในฝนฝนอยู่นะทุกคนเบิ่งเห็นนะนจะลมแบบนี้เลยนะทุกคนทังที่ก็แห้งกว่านี้อีกเนาะ นหนาวเฮงดีโบฟาคืมแหงน,นะทุกคนคนไข่เนวว่าตอนย้ำหนาวนะคนจะบาลายบันไดนะเบิ้งน้าทุกคนเบิง้งข้างนะความหนาวความลมนะทุกคนลมแหงแหงน,นะน้ำก็สิป,ปิวน้องดีสิสุดได้อยู่บนน้องว่าน้องดีฮันตุอาก็ตุกต่งนะ ทุกคนลาสุดมีคนยัดคิวน้องดีเพราะว่าเพื่อนหันเฟาไปแต่งกินเนาะเห็ดเวียกอยู่งานก็เลยให้เพื่อนสุกก่อนเฮาอีกคิวต่อไปโอเคทุกคนตอนนี้ก็ฮอดคิวน้องดีแล้วเนาะทุกคนนี้เพื่อนแกเบกน้ำ ขึ้นไปแล้วทุกคนน้องดีเสียสละให้เราซุปก่อนนะ้องน้องดีเป็นคนมาก่อนแต่ว่าให้เราซุปก่อนเพราะว่าเราหันเฝ้าเนะนี่น้องดีก็สิบไปซุปแล้วนี่เพื่อสิเต็มนะทุกคนกับโบเมนงางเลยโคดแบบ ดีก็สิซูแบบนี้เรื่อยๆเนาะจนกว่าสิเบิดเนาะทุกคนลมก็แห้งแหงเนาะทุกคนน้องดีก็เห็ดทุกวิธีทางเพื่อที่ให้น้ำเต็มเนาะทุกคนแกนแอมบึงข้าวเนาะโอ้ยปันไดที่เต็มเนาะคือน้นเต็มแท้ ก็เมื่อยแล้วนะตอนนี้น้องดีรู้สึกเมื่อยแห,หงหนักแหงนะทุกคนมันแบบบเบาๆขนาะดเพิ่อน้องดีก็พักผอนนะะการยังดีว่าบบมีคนนะทุกคนกันมีคนให้แบบตอคิ้วนาะมันแหงสิแบบฟาวและกดดันเนาะยานมูคูมาคนนี้ ก็มีคนมาทุกคนเพราะว่าเพิ่นหันสิอาบน้ำทุกคนน,นี่ตอนนี้นำน้องดีก็เต็มเซตเป็นที่เรียบร้อยเลยทุกคนนี่โอ้ก็เอาฝาอาดัดแบบนี้เนาะ นี่กันลลาเขับไปนี่ตอนนี้น้องเดียกำลังเอากระตุกยกขึ้นรอนะทุกคนนี่โอ้นักตืบนเ้ะทุกคนนี่กเหมือเลยนะทุกคนนี่กระตัง ยตรงน้ำ้วเกียบสิบตากิยไปเลยโอเคทุกคนตอนนี้น้องดีกำลังยางเมื่อเนาะทุกคนนี่ก็ยยไปเนาะจนหอดเหนินนี้กัเบ้ไปเบ้ทางเหนอนน้องดีเนาะนี่น้องดีกำลังมาทุกคน แต่ว่ายัางทันได้หดเหือนเถื่อนาะทุกคนน้องดีกะสู่อยเลื่อจนหดเหอนนะทุกคนมันยากบบมีน้ำปราปลเนะทุกคนนี่ตอนนี้ก็หดหัวเข้าเหอนน้องดีแล้วนะทุกคนเย่เย่ยกะสี่หดส่วนเล้วโอเคทุกคนตอนนี้น้องดีกะตักน้ำก็ฮอดเหอนแล้วนะทุกคนหดส่วนแล้วนะทุกคนนี่น้องดีกะสู้เออ เอาบัวมาเพิ่มเตรียมเช็ดเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแต่ว่าตุ๊กนี่แมันนองดีคือสิย่อเบาไว้นะว่าสิถอกใส่กระปูคือสิย่อเบาไวก็เลยสีบเอานำตัวนี้เนาะเอานำตีนองดีอ่านคนแต่มือเซานี่นะทุกคนแล้วก็ตอนตอนเที่ยงเนี่ยนะทุกคนนี่ก็คือถอกใส่พูนะทุกคนยังทันได้เต็มนะทุกคนยังอีกอีกซองเขียว คันถอกตัวนี้นำแล้วก็ยังอีกเที่ยวหนึ่งมันจังสีเต็มนะทุกคนอันนี้ก็จักเที่ยวอันนี้ก็สามเที่ยวแล้วนะทุกคนสี่เที่ยวเนาะอันนี้เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวน้องดีสิรีวิวสวนน้องดีเนาะทุกคนนี่คือผัก <c oughs> ผักก็คือเบิร์ดแล้วนะทุกคนมันขี้ลายแล้วมันเบิร์ดแล้วแล้วมันแก่เบิร์ดแล้วนะทุกคนอันนี้ก็คือกำลังวานไมเนะทุกคนกับที่นี้เนาะ นี่อันนี้กะมันแก่แล้วแล้วหากะสิเอาไวนะ้เราจงไว้แล้วกะสีเอาไหนมันมาปลูกคือนนะทุกคนนี่อันนี้กะคือหอมป้อมของเหานี้กะกินโบทันนะทุกคนนี่จนใหญ่หมดแล้วเน,นาะใหญ่เป็นแล้วเนาะและ้วกะหากะสิเปิดมักแตงของเหา่านี่ แทนได้แทนหนักแตงก็คือกำลังงามนะทุกคนกำลังสิเป็นเนาะประมาณเดือนหน้าก็สิได้กลิ่นแล้วเนาะทุกคนตอนนี้มันเป็นดอกก็เป็นหมากแล้วเนาะทุกคน,นเห็นบอมันจนุ่งงามแล้วทุกคนเป็นหมากบากับกระลบักระลทุกคนบุ้งหัวมันสีนเะา <c oughs> บอเนาะคันบอเนาคือสิลายนะทุกคนก็พอกินอยู่นี่เห็นบอนี่นี่น หอกสีหิดแบบมีไว้โบขั้นหอตัดอันนั้นใบมันนนะาดหอกก็สิเห็นมากมั่หลายนะทุกคนนเห็นบ่มีแต่มากมันนี่นะนี่แต่ว่าถ้าโบหดมันก็สิเหลวแล้วทุกคนนำโบพอซ้ำนี่หอกก็ลืมมาหดกันเลยนะทุกคนตอนนี้น้องกีแกกำลัง ตักหนำอยู่เนาะในกระพุ้ยเนาะทุกคนนี่ก็จะโหดแบบนี้เนาะทุกคนโหดเรื่อยๆจนกว่อซีเปิดนี่ก็โหดแบบนี้แล้วเนาะทุกคนเทิงโบเทิงเนาะทุกคนหนำพอโปพนะอเนาะบนบุมีกระบ,บุมีแหละกะ ก็ยังขายก่อนที่ห่อบริหุดเนาะเฮ็ดจังใดได้เพราะว่าเ่าบ่มีน้ำใส่เนาะทุกคนตอนนี้บางเหง้านนะ่ะบางครอบครัวเขาเขาจเา้า่อใส่น้ำปลาปาแล้วแต่ว่าน้องดีหันยังทันได้มีงบเถื่อเนาะทุกคนยังบ่มีเงินเถื่อที่จะเอาน้ำปลาปาเข้าเหงนานะทุกคนก็นเลยจำเป็นต้องใส่น้ำมาดานอ่าส่วนรวมอยู่เนาะทุกคนอี่น้องดีก็รู้สึก ฮอนแกเสียซะนะเมนฮอนนะทุกคนเฮ็ดเวียวกแล้วฮอนขั้นหาบุริเฮ็ดเวียวกแล้วมันก็นาวนะทุกคนนี่ก็จะหดปบดน,นี้ไปเรื่อยน้องดีก็ตั้งกล่องไวเนาะถ่ายมือนี้เมนท้ายเอง เบิดเลยเพราะว่าตั้งกล่องไว้ป่มีคนท้ายห้เนะทุกคนนี่มีหาคนนึงั่นนะเราหันไปถามน้องดีว่าอัานอันมักแตงน้องดีคืองามเท้แล้วว่าคือเขียวแท้หล้กกับวบ่าใบมั่นาเขียวเท้มันคือเป็นดกเท้น้องดีกับว่าเมนเนะทุกคนคือคือใบมันกับงามอีรีเลยค่ะ เคี้ยวอีรีนะทุกคนแต่ว่าอ่มันสิออกพุนเป็นจังใดญกะเ่ามาติดตามน้ากันเนาะว่ามันสิเป็นหมากไงบอ่อเรือว่ามันสิหนาวเนาะเ่ากำมาลุ้นน้ากันก็คือน้องดีครับตั้งใจคนน้ำเนาะหาบน้ำเนาะเพื่อที่จะไปหดเนาะอันนี้ก็คือปลูกผักกาดโตเนาะทุกคนเพราะว่าผักกาดที่ปลูกที่แล้วหันกะ กินเบิดแล้วนะทุกคนก็นเลยปลูกต่อนะทุกคนเสียดายบ่มีน้ำอีหลีคันมีน้ำนโอก็ซ้ำสิกินเนาะพักที่น้องที่ปลูกก่อนนานีแมนกาได้กินและกาได้ขายอยู่นะทุกคนขายกับบร้ไลดอกอาเมเทาเพิ่นคายหันเถือละอ่เทุเรศ ประมาณสาวบาทนะทุกคนเห็ดเป็นหมัดเป็นหมัดเนาะมัดละสองบาทนะทุกคนกระไรประมาณสาวบาทบางทีบางทีก็ส้สิบบาทเนาะแกะมีหอมหอมป้อมเนาะทุกคนเลยกับประกาศเนาะที่ไม่เทาน้องดีขายนะทุกคนนี้น้องดีก็ยกนำไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าสิเปิดเนาะ นี่อันนี้ก็คือผักที่ปลูกไปนะทุกคนเบืง้งดินกะแห้งแห้งทุกคนเอ้ยบ่มีหนำนะเพะว่าลมกะลุ้มเถรลมว่ามันเห็ดห้ดินแห้งเนาะนี่ดินก็จะโปซุมเลยมือ่อตอนนี้แม่น้องดีก็หดตาตอนแรงนะทุกคนน้องดีก็สีหดน้อยนี่บ่หดหลายนับพราะว่า กลางคืนอากาศมันก็จะเย็นอยู่แล้วน้องดีมันตดหฮดตอนเสาร์เนาะจังดหดลายๆตอนนี้น้องดีก็หฮดฝากหอมปลอมแล้วเนาะทุกคนหอมปลอมกับเพียงหัวเขาก้านหัวเขาแล้วเนะะาะกับใหญ่เติบเนาะเริ่มกินแบบปอทันแล้วเนาะทุกคน ก็งามเนาะจนกินบทันขั้นคือในเมืองฮะนะก็อาสิได้ขายดีเนาะทุกคนแต่ว่าอยู่บ้านนอกปานนาคือบ้านนองดีก็คือขายกับบดรได้เนาะทุกคนขายได้10สิบบาทเจ้าบาทเนาะส่วนลายเมนเฮาก็จะใส่ชีวิตแบบพอเพียงเนาะทุกคนแบบว่าอยากกินอีย่างเฮากาเ็เฮ็ดเองเนาะกับโบคอยได้ซื้อเนาะทุกคน แต่มันก็เปลี่ยนบางเือนบริเป็นแบบทุกครอบครัวเนาะคือครอบครัวน้องดีก็คือมูก,กินผักเฮาก็ได้กินผักคือกันหันะะแบบเพื่อนบ้านได้กินอีหยังเขาก็ได้กินคือกันเพราะว่าได้เหตุนะทุกคนแต่ว่าบางครอบครัวหันมีแต่มาโคนำเหาก็มีนะทุกคนแต่ว่าเหาก็ให้เนาะแบ่งปันกันเนาะทุกคน นี่ตัวแกน้องดีกะฮดเบิดเนาะเพื่อให้แบบบํารุงดอกมันนะม,ม,นมักในไม้เมล็ดนะทุกคนเพื่อมเมล็ดมันงามนะทุกคนเอาสิไปปลูกต่อเนาะโอเคทุกคนตอนนี้น้องดีกะฮดผักเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนะทุกคนฮดมักเตงเห็ดฮดมักแตงเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนกน, <laughs> น,รรนะคน,นี่คือผักเหา่า ก็คืออ่าน้องดีโหดกจ็จะบวบเปียกลายปันไดเนาะทุกคนเพราะว่าบูมีน้ำเนาะทุกคนน้ำเกือบเบิดเลยกีนี้นะฮู้นฮู้นเนาะเพราะว่าคนน้ำบวไไปเนาะทุกคนเพราะามันไกลแหงมันหนักเนาะแล้วอีก,กตุกนึงก็คือน้องดียังบริถอคเพราะว่าน้องดีหันยกบอลเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องดีสิอัปเดตตอนที่มักแตงมันใหญ่นะทุกคนอันนี้คือวแบบปกติของน้องดีอยู่แล้วและการตอนนี้น้องดีกับสีข้อตูไปแตงกินก่อนเนาะทุกคนโอเคใครมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดเซ์แลว้วก็ s u ซับสไครให้ซองดีไลฟ์สไตล์ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปตอนต่อไปขอกับใจบ๊ายบาย